เอาเลยครับทุกคนครับ วันนี้เนี่ยเราจะไปดูอัปเดตภูเขาไฟกันนะ เรามาดูตรงนี้กันก่อนนะ เรามี quest ที่ให้เราเนี่ยกำจัดแมงป่องด้วยครับ แสดงว่ามีแมงป่องแน่นอน 100% นะครับ quest ให้เรา craft กระสุนด้วย แล้วอันนี้ก็มีให้เราสังเวยด้วยครับ อะไรอ่ะสัตว์เหรอ ลงไปในภูเขาไฟนะ น่าสนใจมากเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูกันครับว่ามันคืออะไร แต่ก่อนอื่นครับทุกคนสำหรับใครที่อยากจะเติม gem ใน map 99 คืนในป่าเนี่ย หรือว่าต้องการจะเติม Robux นะครับ ผมขอแนะนำเลยนะครับ MARU SHOP นะครับ บริการรับกด gem ใน map 99 คืนในป่าด้วย rate ราคาตามนี้เลยครับ และบริการรับเติม Robux นะครับ ราคาถูกกว่าเติมเองเนี่ย 20% เลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ผมมีลิงก์เว็บไซต์นะครับ และลิงก์เพจเนี่ยอยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับ สามารถกดได้เลยนะครับ ทางร้านนะครับเปิดให้บริการมามากกว่า 6 ปีนะครับ จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับ รับประกันปลอดภัยทุกออเดอร์ครับทุกคน ในคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะ เป้าหมายของผมเนี่ยก็คือมาดูอัปเดตใหม่เฉยๆนะ เราก็จะไปดูกันว่ามันอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างอะนะ สูตรเดิม เราอัพแคมป์ไฟแบบรวดเร็วครับ เอาไม้มารวมแล้วก็อัพทีเดียว แคมป์ไฟเวล 3 ไปเลยครับ เราสร้าง map ก่อนเลย และเราก็ออกสำรวจตอนกลางคืนครับ วันนี้ผมก็มากับคลาสเอเลี่ยนนะทุกคนนะ เพื่อความชิลนะครับในการเล่นเราจะได้ไปเห็น biome ภูเขาไฟกันเร็วๆนะครับ ตอนนี้เหมือนว่าผมจะเจออะไรแปลกๆเข้าให้นะครับ ผมเจอแล้วทุกคน เฮ้ยมันมาไวจังวะ นี่มันคือ biome ภูเขาไฟเลยใช่ไหม ใช่แน่ๆครับ มี monster อะไรแปลกประหลาดอยู่ด้วย ตรงนั้นนะครับ เห็นหน้ามันหรือเปล่าทุกคน อันนี้น่าจะเป็นโซนที่แบบว่ากลายเป็นเถ้าถ่านนะครับ อาจจะเคยโดนภูเขาไฟระเบิดใส่ลงมา อุ้ยมีสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆด้วยครับ โชคดีที่ผมเอาคลาสเอเลี่ยนมา เราจะได้ไปบุกง่ายๆนะครับ อันนี้คืออะไรวะเนี่ยยิงไม่ได้ด้วยนะ โอ้ยโอ้ยแมงป่องแมงป่องมันมีแมงป่อง อ้าวฆ่าแมงป่องเราไม่ได้เลยด้วยวะลองดูอีกทีไหมมันไม่มีอะไรเว้ย แล้วไม่ต้องมีตากระพริบด้วยทุกคน อันนี้เป็นรังแมงป่องงี้เหรอ โอ้น่าสนใจครับ น่าสนใจ แสดงว่ามันอยู่แถวนี้ เดี๋ยวผมต้องเข้าไปทางนี้ รับทราบเลย แต่ว่าเราจะยังไม่เข้าไปนะ เดี๋ยวขอฟาร์มของก่อนครับ โอเค ได้ขวานดีและเยี่ยมเลย แมงป่อง <laughs> ฆ่าแมงป่องเมื่อกี้ไม่ได้เนื้อด้วยนะ มันมีมาทำไมวะทุกคนครับ มันมีมาให้กัดเราให้เล่นๆไปงั้นเหรอ เออ น่าสนใจ ค่อนข้างจะเยี่ยมนะทุกคนนะ เดินมาแป๊บเดียวก็เจอโซนภูเขาไฟเลยครับ อีกไม่นานเราน่าจะได้เข้าไปในภูเขาไฟจริงๆนะครับ เฮ้ยนั่นไง ผมเห็นลาวาแล้วใช่ป่ะ อ้าวเจอลาวาแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมกลับบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยมามันมีสิ่งที่ค่อนข้างจะน่าสนใจสำหรับผมมากๆอยู่อย่างหนึ่งไว้ก็คือมันมีการบูชายันเกิดขึ้นด้วยครับคือหมายความว่าเราสามารถเอาสัตว์ไปบูชายันได้เหรอมันจะสนุกเกินไปหรือเปล่าแล้วถ้าเราสัตว์ไปบูชายันเราจะได้อะไรอ่ะเฮ้ยเนี่ยมันน่าสนใจแล้วทุกคนวันนี้ผมจะไม่ช่วยเด็กนะครับทุกคนผมจะไม่รีบข้ามวันนะผมขี้เกียจสู้กับลัทธิที่มาแบบเยอะแยะมากมายอ่ะผมไม่อยากสู้ไง ผมก็เลยจะเล่นไปชิวๆ อัพตัว craft level 2ครับแล้วก็นาฬิกานะครับแล้วก็ปลูกผักครับ แล้วเราก็อัพตัว craft เป็นเลเวล3ได้ด้วย เยี่ยมเลย ได้เสื้อหนังแล้วครับ เฮ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคนครับเราสามารถทำให้มันยืนได้แล้วเหรอวะ อ้าวยังไม่ได้อยู่ดีวะ โอเคนึกว่าเราจะกลับมาทำให้มันยืนได้แล้วนะครับเราสร้างหม้อข้าวก่อน วางไว้นี่เลย เฮ้ย ผมเจอบ้านร้างว่ะเป็นบ้านที่เคยเกิดเหตุภูเขาไฟปะทุมาก่อนภูเขาไฟระเบิดอันนี้แมงป่องออกมาแน่นอน อ้าวไม่ออกเหรอ เอาอะไรวะ บางตัวออกบางตัวไม่ออกงงเลยแสดงว่าถ้าเขานึกอยากจะออกเขาก็จะออกมาเองใช่ไหมโอเคในนี้มีหอคอยด้านบนด้วยว่ะตอนนี้ผมกำลังเข้ามาในบ้านร้างครับสถานที่แห่งนี้ค่อนข้างจะแปลกใหม่มากๆเพราะว่า เราไม่เคยเจอมาก่อนถ้าตกไปในลาวาร้อนแน่นอนทุกคนเชื่อผมป่ะผมจะไม่ลองให้ดูนะแล้วทุกคนก็ไม่ต้องบอกนะว่าพี่ ลาวาไม่ตายครับผมลงไปแล้วไม่ต้องบอกนะ ไม่เชื่อนะครับเดี๋ยวผมค่อยลงตอนจะปิดคลิปแล้วค่อยแอบมาลงดูต้นไม้นี้ตัดได้ปะเอ้ยตัดได้ด้วยต้นใหญ่อยู่นะไหนลองตัด อ๋อก็ได้ไม้ธรรมดานะครับจากกลางคืนแล้วแต่ผมต้องกลับบ้านครับ แคมป์ไฟเลเวล5แล้วครับตอนนี้แต่มีสิ่งหนึ่งนะครับทุกคนในอัปเดตนี้ที่แบบเฮ้ยผมแบบว่าค่อนข้างจะไม่ชอบนิดนึงเป็นการส่วนตัวนะซึ่งมันเป็นเรื่องเล็กทุกคนดู มันคืออันนี้ครับถ้าเราวางต้นไม้ใช่ป่ะมันจะซ้อนกันไปครับดู อย่างเงี้ยแล้วพอเราปลูกใช่ป่ะ มันเป็นต้นเดียวซ้อนกันหมดเลยซึ่งมันก็ดีแหละนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ขวานนั้นเนี่ยตัดอะมันจะตัดได้แค่ทีละต้นไงใช่ป่ะ พอมันตัดได้ทีละต้นอะมันเหมือนเราต้องตัด5ต้นหลายๆรอบเลยครับแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นงี้เราวางไปใช่ป่ะแล้วมันจะตกลงมาตกลงมาแล้วพอเราปลูกอะ มันจะแยกกันเว้ยแล้วเราใช้ขวานกากๆตัดเนี่ยมันก็ตัดทีเดียวอาจจะได้3ต้นนะครับไม่มีอะไรมากจริงๆเป็นเรื่องเล็กนะครับแต่เราแค่แบบขัดใจนิดนึง ปลูกผักเพิ่ม2แปลงครับ แล้ววันนี้ผมจะเข้าไปดูเลยในไบโอมภูเขาไฟนะครับเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปบนหอคอยนี้ว่ามีอะไรบ้างนะค่อนข้างจะมีความน่าสนใจนิดนึง มีแมงป่องด้วยเราตีมันด้วยอันนี้ ไม่ drop อะไรนะ แมงป่องไม่ drop อะไรเลยครับเราปีนขึ้นหอคอยเลย ว้าว มีตัวอยู่เรายิงขึ้นไปได้วะ ยิงไม่ได้ด้วยวะ สองตัวเลยนะอุ้ยมีกล่องอุ้ยกล่องอะไรวะนะผมเรียกมันว่ากล่องภูเขาไฟเลยกันเปิดเลยครับไอสองตัวนี้ไม่เห็นผม lava mine blueprint คืออะไรวะกับดักระเบิดลาวาเหรอเฮ้ยเกินไปมันจะเท่เกินไปมั้งผมเห็นกล่องอยู่ด้านบนนั้นด้วยอันหนึ่งแต่ว่าผมต้องกลับบ้านก่อนแล้ววะแต่ว่าผมไม่กลับอะผมจะหลบแถวนี้รอเช้าเราค่อยเข้าไปดูต่อเฮ้ยแล้วถ้าเราล่อกวางลงลาวามันจะตายป่ะวะทุกคนไม่น่าถามเนอะไม่ตายหรอกกวางเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ตายอยู่แล้วครับโอเคเช้าแล้วทุกคนเราจะเข้าไปลุยในนี้กันต่อครับมันรู้สึกเหมือนแบบเราอยู่ในดินแดนที่แห้งแล้งสุดๆอะดูดิบ้านหลังนี้ถูกไฟไหม้ไปด้วยนะครับแต่เอาจริงๆถ้าภูเขาไฟระเบิดเนี่ยมันน่าจะไม่เหลือบ้านเลยหรือเปล่าวะอันนี้ยังเหลือบ้านให้เรามาฟาร์มได้นะ ยังดีครับอุ้ยอะไรวะนะมีกล่องตรงนั้นผมต้องเคลียร์โจรผมถึงจะเข้าไปเอากล่องได้แล้วมีลาวาไหลจากข้างบนด้วยเหรอ ทำไมผมรู้สึกว่าปืนเอเลี่ยนมันเบาลงวะ ผมคิดไปเองเหรอวะอาจจะเบาลงจริงๆก็ได้นะอาจจะโดน nerf หรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้ โอ้แมงป่องกัดมีพิษครับ เอ้ยแมงป่อง drop เนื้อเหมือนกันโอเค เดี๋ยวหน้าเราตกปลาในลาวาได้ด้วยวะทุกคนในลาวามีปลาด้วยเหรอผมเห็นปลาว่ายอยู่แถวนี้เมื่อกี้ทุกคนเห็นปลาปะ ไปไหนแล้ววะไม่มีจริงๆนะเว้ยเฮ้ยผมไม่ได้มั่วนะ เนี่ยแล้วทุกคนก็จะไม่เชื่อผมหาว่าผมโกหกหาว่าพี่มั่วแล้วอะไรพี่มั่วแล้วอย่างเงี้ยแต่ผมเห็นปลาจริงๆโอเคช่างมันเดี๋ยวผมย้อนให้ดู อ่ะไปดูกันที่ผมเห็นเมื่อกี้ โอเคเรามาเปิดกล่องครับมันก็ไม่ได้เป็นกล่องโหดอะไรนะมันก็เหมือนกล่องไม้ด้านนอกนั่นแหละใช่ปะ กล่องเอ้ย crossbow infinity ด้วยกระสุนไม่มีวันหมดว่ะเฮ้ยทำเป็นเล่นไปผมได้ crossbow กระสุนไม่มีวันหมดหน้าไม้ครับเฮ้ยอันนี้เจ๋งนะอันนี้เจ๋งอันนี้น่าสนใจมาก reload ไวด้วยครับเราเนี่ยสู้กับลัทธิใช่ป่ะไอตัวสีแดงอ่ะมันใช้หน้าไม้มาตลอดเลยและมันก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยที่อัปเดตให้มีหน้าไม้เข้ามาในเกมนะครับจัดการลัทธิเราก็ต้องได้หน้าไม้มันดิเนาะ เจอหน้าไม้ตัวเองหน่อยดีเป็นไงเราเจอหน้าไม้ตัวเองไปดี เอาไปดีเอาไปดีเฮ้ยแรงนะเว้ยทำไมเล่น3นัดอะจัดการลัทธิด้วยหน้าไม้3นัดครับถ้าเป็นไรเฟิลก็จะ2นัดใช่ป่ะอันนี้จัดว่าโหดเลยนะหน้าไม้อะกระสุนไม่มีวันหมดด้วยอะอันนี้โคตรดีเลยว่ะผมชอบเลยอะไหนๆหน้าไม้ก็มาแล้วต้องมีคลาสที่เกิดมาพร้อมกับหน้าไม้ซะหน่อยละมั้งว่าไหมทุกคนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาผมสามารถเอา ลัทธิขึ้นมาตั้งได้แล้วครับ อย่างนี้ผมก็สามารถเอามายืนเฝ้าแคมป์ได้ สิ่งที่ผมรอคอยมานาน คือเมื่อก่อนมันได้ไง แล้วมันก็ยกเลิกไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำ biofuel ก่อนนะทุกคนนะ เพราะว่าแคมป์ไฟผมจะหมดแล้วนะครับ ต้องขออยู่บ้านตัดไม้ก่อน ทุกคนดูการใช้เวลาตัดต้นไม้นะครับ ถ้าเกิดระวางซ้อนกัน นี่เลย นานปะอันนี้ต้นไม้5ต้นนะ ตัดนานเลยเห็นปะ นี่แหละ แต่ว่าปัญหานี้จะไม่มีปัญหาเลย ถ้าเกิดเราใช้เลื่อยไฟฟ้าหรือว่าขวานแดงนะครับ เพราะเราจะตัดได้ในทันทีเลยไง มันก็จะไวครับ สร้าง biofuel ครับ เฮ้ยแต่ผมชอบ crossbow อ่ะทำเป็นเล่นไป นี่เป็นอาวุธที่โคตรโหด หาก็ง่ายนะ เอาจริงๆแล้ว เปิดกล่องธรรมดาใน biome ภูเขาไฟอ่ะก็ได้แล้วอ่ะ อุ้ยแมงป่อง โอ้โห โอเคผมรำคาญแมงป่องแล้ววะ ผมรำคาญแมงป่องอย่างแท้จริงเลย โอ้ยมาอีกแล้ว ไอตัวนี้มันทำให้การมาบุกไบโอมภูเขาไฟของเราเนี่ยล่าช้านะครับ เฮ้ย โอ้ยอยู่กันเต็มเลย นี่ผมต้องกลับบ้านอีกแล้วเนี่ย เดินไปเดินมา ไปหลบบนนั้น เอ้ย ไปหลบบนนี้ดีกว่า เราไม่ต้องกลับบ้านก็ได้ หลบตรงนี้ได้ครับ นี่นะสำหรับใครที่เข้าไบโอมภูเขาไฟแล้วไม่มีที่หลบนะ หลบตรงนี้ได้เลย ชิวๆเลย ต้องปีนบันไดทิ้งไว้นะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยผมยังไม่เจอภูเขาไฟเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะต้องเข้าไปสำรวจให้ลึกเข้าไปอีก คือมันมีสิ่งล่อตาล่อใจเยอะไง เข้าไปใช่ป่ะ เจอหน้าไม้ เจอกล่องอะไรแปลกๆเนี่ยผมก็ไม่ได้เข้าไปลึกสักที แถมยังมาเจอแมงป่องไล่กัดอีก โอเค เช้า วันนี้ผมจะเข้าไปลึกๆแล้วนะครับ อันนี้เหมือนเป็นโบสถ์ของกลุ่มลัทธินะ เหมือนเป็นโบสถ์ธรรมดาด้านนอกนั่นแหละ โอเค ผมไม่สนใจแล้วละ ผมจะเข้าไปหาภูเขาไฟ อันนี้ปะเนี่ย เอ้ย โห โอ้ใหญ่นะ ภูเขาไฟใหญ่เลยนะครับ ต้องเดินเข้าไปในนั้นด้วยเหรอ ถ้าอย่างนั้นผมก็ต้องเคลียร์พวกลัทธิก่อน ความเจ๋งของหน้าไม้นะทุกคน มันยิงเป็นวิถีโค้งด้วยนะเว้ย ถ้ายิงไกลมันจะโค้งลงนะครับ มีหน้าไม้มาอย่างนี้ก็ต้องมีธนูหรือมั้ง กดค้างเพื่อยิง ทุกคนดูเราต้องยิงเผื่อด้วย โคตรเท่ครับ เห็นว่า โคตรเท่ อ้าว เผื่อเยอะเกินก็ไม่โดน คือเราจะเล็งหัวยากเลยครับ ถ้าเกิดอยู่ไกล เห็นว่าผมเล็งหัวลงตัว แต่เนี่ยแหละ ความเจ๋งมันเท่ดิ คือถ้ายิงไปตรงๆอ่ะ ไม่เท่ ไม่เท่นะครับ ไม่เท่ แต่ตอนนี้เราได้รู้แล้วนะ ผมไม่ต้องลองเองแล้วนะว่าลาวามันร้อนหรือเปล่าอ่ะ เพราะเมื่อกี้ลัทธิมันลงไปแล้วครับ ตอนนี้ผมหิวมากเลยว่ะ แล้วผมไม่มีอาหารกินเลยครับ ผมต้องออกจากที่นี่ก่อนเพื่อไปหาอาหารว่ะ กลับไปแคมป์ก่อนแล้วกันทุกคน ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ปืนเอเลี่ยนแล้วทุกคนดูดิ ผมใช้แต่หน้าไม้อ่ะ มันโคตรเจ๋งอ่ะ มัน reload เร็วด้วยนะ เดี๋ยวผมต้องไปหาเชื้อเพลิงแล้วว่ะทุกคน แคมป์ไฟจะไหม้หมด ต้นไม้โตไม่ทัน ต้นผักอะครับ นี่แหละเชื้อเพลิงผมครับ ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลนะนี่แหละ เชื้อเพลิงของผม เดี๋ยววันนี้ผมล่าสัตว์เพื่อมาอัพแคมป์ไฟก่อนทุกคน และเดี๋ยวแคมป์ไฟเราเป็นเลเวล6เมื่อไหร่เนี่ยผมจะค่อยเข้าไปใน biome ภูเขาไฟอีกรอบหนึ่งครับ โอเคแคมป์ไฟเราเลเวล6แล้วครับทุกคน ผมพร้อมจะเข้าไปบุก biome ภูเขาไฟแล้วครับ แมงป่องวิ่งไล่ว่ะผมวิ่งหนีเลยผมไม่สู้แล้วแมงป่องเนี่ยนี่อันนี้ภูเขาไฟแน่นอนถ้าจะเกิดการบูชายัญเกิดขึ้นก็ต้องในนี้แหละนะ โอ้โหโคตรแม่นครับเต็มหัว เต็มหัวครับบอกเลย นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง คมคมเลยนะ ในนี้ภูเขาไฟจริงอุ้ย เขาบอกว่าภูเขาไฟเนี่ยกำลังหิวกระหายครับโอ้ และนี่คืออะไร เอาอันนี้ใส่เหรอ ใส่ไม่ได้เอาอะไรใส่วะ อันนี้เขาเขียนรูปอะไรไว้รูปกวาง เอาต้องกลับบ้านก่อนกลุ่มลัทธิไปบุกบ้านโอเคเดี๋ยวมาใหม่เอ้ยผมลืมเอากับดัก ภูเขาไฟกับดักลาวาไปวางเลยวะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะกลับไปวางเลยมาครับกับดักลาวาเป็นยังไงวางเลย โดน อ๋อโดนลาวาระเบิดใส่เป็นระเบิดลาวานะครับไหม้กันไปเลยทีนี้โอ้ไหม้กันทุกคนเลย ไหม้นานด้วยเฮ้ยเจ๋งอยู่นะใช้ได้นะ มีทางโดดไปปะ นี่ผมต้องโดดไปแบบออบบี้ปะเนี่ยเฮ้ยตรงนั้นเฮ้ยเดี๋ยวนะลงได้ปะ เฮ้ยเอาดี มีซากศพอยู่เหมือนว่าจะให้เราลองโยนหรือเปล่า ว้าว เฮ้ย นี่ไง อันนี้ครับคือการ sacrifice นะครับหรือว่าเป็นการสังเวยนะครับโอเคชัดเจนเลย เข้าใจเลยครับ เก็บมา มีเยอะเลยครับเขาเตรียมไว้ให้เราแล้วนะ เป็นพวกลัทธิที่ยืนอยู่แถวเนี้ยที่ผมกำจัดไปทั้งหมดนะครับแต่ว่าตอนนี้จะมืดเดี๋ยวผมต้องไปหลบที่หอคอยนี้ก่อนในนั้นมีอะไรอีกเยอะเลย โอ้สูงมากเดี๋ยวผมต้องไปดูอ่ะเฮ้ยน่าตื่นเต้นมากครับทุกคนบนนี้มีกล่องแน่ๆเลยเราต้องแอบขึ้นมาเปิดนี่ไง ได้ระเบิดลาวาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวผมรอเช้าก่อนทุกคนและเดี๋ยวเราไปสังเวยต่ออีก7คนครับ โอเคเช้าไปได้โอ้ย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  เกือบตายครับถ้าผมโดนอีก2ทีผมไม่รอดแล้วเมื่อกี้เฮ้ยผมต้องหนีขึ้นบนนี้ก่อนโอเคมันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้ ไปครับได้เวลาสังเวยถ้าผมตกลงไปเกมก็จะจบทันทีเราจะทำงานไม่ได้ครับทุกคนโอเคสังเวยใส่ไปเลย ว้าว ว้าว โอ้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 กลายเป็นสีชมพูแล้วอะไรวะเนี่ย กูได้อันเนี้ยนะ แค่เนี้ยเหรอ <laughs> นึกว่าจะมีอะไรมากกว่านี้ โอเค ก็ยังดีได้ gem แดงมานะครับ ตรงนี้อาจจะมี obby ให้เราโดดหรือเปล่า นะเป็นไปได้ไหมตรงนี้ เฮ้ยมีสิทธิ์นะ เดินเข้ามาตรงนี้ได้อะ อาจจะมีห้องลงห้องลับอะไรปะ นี่มีทางลงครับ เฮ้ย โอ้โห เกือบตก โอเค เดินขึ้นมานี่ เดินขึ้นมานี่ แล้วไงต่อ เหมือนจะไปไหนไม่ได้นะ เหมือนจะให้เราเดินมาเพื่อให้เรางงเฉยๆ หรือว่าจริงๆ เราอาจจะโดดไปนู่นได้ แต่เราจะไปทำไม เราจะเสี่ยงทำไมครับ วันต่อๆไปเดี๋ยวผมเก็บลัทธิมาเพื่อมาสังเวยต่อนะครับ วันนี้ก็วิ่งกลับบ้านก่อน ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราสังเวยเนี่ย หลายรอบนะครับ เราจะได้ของอย่างเดิมหรือเปล่า บางทีเราอาจจะได้ของอย่างอื่นก็ได้นึกออกไหม และเราจะสังเวยได้กี่รอบ อันนี้ก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปลอง โอเค ผมได้อาหารมาเยอะมากๆเลย 1 2 3 4 5 6 7 ตัว ขาดไปตัวหนึ่ง โอเค ทุกคนเราไปสังเวยมันอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าผมมีลัทธิไปแค่7ตัวว่ะ ผมต้องไปหาเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ เราเอาอย่างอื่นที่ไม่ใช่ลัทธิไปด้วยได้ปะ นี่ไง เบอร์รี่ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราเบอร์รี่ไปสังเวยได้เปล่า สังเวยเบอร์รี่ <laughs> พูดแล้วก็ตลก คนอะไรสังเวยเบอร์รี่ แต่ทำเป็นเล่นไปอาจจะได้ก็ได้นะเว้ย อาจจะเป็นสิ่งที่เราแบบว่าไม่คาดคิดอะ ลัทธิไม่มีด้วยครับ ถ้างั้นผมเอาเบอร์รี่ไปสังเวยก่อนแล้วกันนะทุกคน ลัทธิ7คน เฮ้ย โอ้ โลโอ้เจ้เอ้ย โอ้ย เดี๋ยว โอ้ย แมงป่องเต็มเลย โอเค ผมหนีแมงป่องมาได้ ผมเจอหลุมขนาดใหญ่ ว้าว แมงป่องเต็มเลยนี่หว่าข้างล่าง โอ้ โอ้โห นี่กูต้องเคลียร์แมงป่องก่อนจะลงไปเอาของเลยเนี่ย กล่องนั้นก็น่าเปิด เปิดแล้วจะได้เลยวะ โอเค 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 ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อน แมงป่องแม่ง อยู่มันเป็นครอบครัวเมื่อกี้ ผมยังไม่ได้เดินสำรวจให้ทั่วเลยนี่หว่า ผมมาถึงก็ตรงไปที่นั่นเลย บ้านนี้มีเศษเหล็กครับ ขอเก็บแป๊บนึง ผมมาถึงผมก็ตรงไปที่สังเวยเลยครับ เรายังไม่เห็นเลยว่าตรงอื่นมีอะไรให้ทำบ้างนะ มาแล้วครับ สังเวยเบอร์รี่ ลัทธิ7คน เอา จะมืด จะมืด จะมืดว่ะ ถ้าจะมืดเดี๋ยวผมขอไปหลบก่อน เดี๋ยวมาสังเวยกันตอนเช้า ปลอดภัยกว่า หลบที่เดิมครับ คือถ้าเกิดเขากำหนดว่าสังเวยเนี่ย สิ่งที่สังเวยต้องเป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ย ผมก็บอกเลยว่าเบอร์รี่ก็เคยเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ สิ่งมีชีวิตไม่จำเป็นว่าจะต้องขยับได้เสมอไป เบอร์รี่ก็เป็นต้นไม้ ต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับทุกคน ไม่ได้ครับ จบเลย อะไรวะ แสดงว่ามันต้องเป็นลัทธิเท่านั้นนะ โอ้โห คนบ้าเลยจะเอาเบอร์รี่มาสังเวย มันมีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละทุกคนครับ ที่เอาเบอร์รี่มาสังเวยอ่ะ ซึ่งก็คือกูนั่นเอง นี่ อ่ะ โยนลงไป ต้องค่อยๆเดินด้วย เดี๋ยวตก เรียบร้อย รอบนี้ได้อะไร เหมือนเดิมหรือเปล่า โอ้ไม่เหมือนเดิมว่ะ เฮ้ย gem เขียว โอเค แสดงว่าเรามีโอกาสจะได้ของดีโคตรๆหรือเปล่าครับ ตรงนี้2คนใช่ไหมเดี๋ยวผมไปล่ามาเพิ่มแล้วก็ เราจะได้มาสังเวยกันอีกหลายๆรอบนะครับ เอ้ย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 อะไรอะไรจะดิ้นไปไหนน่ะคนหรือปลานิลน่ะอุ้ยโอ้โหลัทธิมาบุกบ้านแล้ว ต้องกลับบ้านเถอะวะขี้เกียจกลับบ้านว่ะทุกคนเอ้ยแต่ถ้าคิดในแง่ดีก็คือเราจะกลับบ้านไปเอาลัทธิกลับมาเพิ่มได้ครับ งั้นกลับบ้านก่อนนะ ว้าว กวางภูเขาไฟ มีหน้าไม้กับปืนเอเลี่ยน combo ด้วยกันนี่โคตรสุดยอดเลยทุกคนเพราะว่าทั้งสองอย่างไม่มีวันกระสุนหมดครับพอปืนเอเลี่ยน cooldown แล้วก็สลับไปใช้หน้าไม้ โอ้โหเคลียร์อย่างไวครับทุกคนโตครับเลเวล4เดี๋ยวผมต้องทำที่ขุดน้ำมันครับเอาจริงๆทำเลยก็ได้นะทำเลยดีกว่า มาครับที่ขุดน้ำมัน โอเค แล้วเราก็เอาลัทธิไปสังเวยกันอีก ตรงนี้มีหลุม <laughs> อันนี้มันหลุมอะไรวะเนี่ย หลุมอุกกาบาตปะเนี่ย ดูเหมือนไม่ใช่ภูเขาไฟนะ อาจจะเป็นอุกกาบาตจริงๆมาสังเวยรอบที่3ครับใส่เข้าไป ว้าวว้าวว้าว ว้าว เวลาแคปแล้วมันจะแหลกว่ะทุกคน อ้าวนี่กูไม่ได้เลยเนี่ยหรือมันบั๊กหรืออะไรวะ สังเวยรอบที่3ผมไม่ได้ของอะครับ หรือว่าเพราะผมแคปมันเลยบั๊กวะ ไม่น่าใช่ไม่รู้อะ ถ้างั้นพอก่อนเรื่องการสังเวยเนี่ยเรามาสำรวจพื้นที่แห่งนี้ให้ทั่วดีกว่าอ้าวจะกลางคืนอีกแล้วเหรอถ้างั้นผมขอหลบแป๊บหนึ่งครับ โอเคเช้าไปครับ เปิดกล่องกันหน่อย ทุกคนเงินผมเยอะมากอะ225เลยครับ ถ้าเกิดคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมจะตกแต่งนะคงจะได้ของไปตกแต่งเยอะมากๆเลยทีเดียว แต่ว่าน่าเสียดายครับ เฮ้ยนั่นอุ้ยกลุ่มลัทธิถูกจับขังอยู่ ช่วยครับ ปลดปล่อย มึงถูกขังยังไงเนี่ยมีหน้าไม้ใช้ด้วยครับ ไปขึ้นเลย อุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดดลงโดดลงล่อมันมาข้างล่าง โอเค ขึ้นไปใหม่ อุ้ย แลกกระสุนได้ที่นี่โอเคนี่สินะที่คราฟกระสุน แต่ว่ากูจะไปเอาถังแดงจากไหนวะเนี่ยต้องไปหาตามแมปสินะเข้าใจแล้วเดี๋ยวผมต้องไปหาตามแมปเพื่อมาแลกกระสุนแต่กูจะแลกทำไมวะในเมื่อกูมีปืนที่ไม่ต้องใช้กระสุนแล้วอะ แต่แลกหน่อยละกันผมอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มถังแดงก่อนเจอแล้วว่ะทุกคนแต่ไม่ใช่ถังแดง เป็นถังใหญ่เลยถังใหญ่ใช้ไม่ได้ ตอนนี้ผมกำลังหลบอยู่เหมือนเดิมทุกคนคือมันมืดระหว่างทางที่ผมตามหาถังแดงเนี่ยมันมืดก็ต้องแอบกันนิดหน่อยนั่งห้างครับวันนี้พรานป่าก็ต้องนั่งห้างเป็นธรรมดานะครับโหแล้วมากับหน้าไม้ด้วยโคตรใช่ อุ๊ยผมเจอกล่องโหดสุดเยี่ยมเลยครับกล่องโหดมาในตอนที่ภารกิจผมจะสำเร็จหมดแล้วเราไม่ต้องการอะไรแล้วเนี่ยแต่ว่าต้องเปิดหน่อยครับทุกคน อุ้ยอันนี้แหละโอเคยังต้องการอยู่ อันนี้ยังต้องการอยู่นะเกาะสะท้อนเยี่ยมเลยเปิดกล่องไม้อาจจะได้ถังแดงก็ได้ปะ ไม่ได้ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าการหาถังแดงมันจะยากขนาดนี้ให้ตายสิ ปกติถังแดงมันไม่ได้หายากเลยอะนะ แต่ว่าพอเราต้องการมันแล้วก็มันก็จะหายากทันทีเลยเอ้าเจอแล้วโอเคไม่ยากแล้วเจอแล้ว เหลือก็แค่เดินกลับไปที่ภูเขาไฟแต่ขอแวะแท้งน้ำแป๊บหนึ่ง เอ้าเจอ2อันเลยเอาไป2อันเลยเออดีดีดี เดี๋ยวผมไปแวะแคมป์ก่อนดีกว่า แล้วพอมันเช้าอีกวันเนี่ยผมค่อยวิ่งไปที่ภูเขาไฟเราต้องผ่านแคมป์อยู่ดีอะนะเรามาหาถังแดงแถวนี้ เฮ้ยกับดักระเบิดลาวาเราไม่สามารถเหยียบเองได้นะค่อนข้างจะดีเป็น safety ครับระบบป้องกันความปลอดภัย ผมไปครั้งนี้ก็แปลว่าผมจะเข้าไปสำรวจ biome ภูเขาไฟได้แบบครบ 100% แล้วใช่ไหมทุกคนมีตรงไหนที่ผมพลาดไปไหมน่าจะไม่มีเนาะน่าจะมี2อย่างหลักๆนี่แหละก็คือที่สังเวยกับที่แลกกระสุนนะครับบนนี้มีอะไรปะวะอ๋อมีเป็นน้ำลาวาไหลลงมาเฉยไม่มีอะไรไปครับแลกกระสุนคือเราไม่ต้องใช้หรอกกระสุนนะแต่อยากรู้ว่ามันแลกยังไงไงนี่มาแล้วอุ้ยมีคนเฝ้าอยู่ เรียบร้อยครับมาใส่เข้าไป เอ้า ไม่เห็นใส่ได้เลย เอาไม่เห็นได้เลยทุกคน หรือว่าผมทำผิดวะ นี่ไอ้ถังแดงแลกเป็นกระสุนอ้าวชิบหายแล้วทุกคนครับอ้าวแล้วทีนี้กูจะทำไงวะเนี่ย อุ้ยข้างหลังอุ้ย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  เฮ้ยกล่องดูโหดนะกล่องดูหนามเยอะหนามเยอะเท่ากับโหด เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้เป็นกล่องไม่ใช่เป็นถุงเก็บได้20เออดีเหมือนกันใช้ได้ แต่ว่าอันเนี้ยกูสงสัยว่ากูจะใส่ยังไงครับ หรือว่าเราต้องใช้ถังใหญ่วะ ไม่ใช่ดิในรูปมันก็บอกอยู่ว่าถังนี้เนาะเฮ้ยหรือว่าผมต้องไปทำอะไรอย่างอื่นก่อนอะผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างที่ผิดไปทุกคนถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกได้นะ เพราะผมไม่รู้จริงๆว่ะ <laughs> ไอ้อย่าขำดิอย่าขำดิทุกคนอย่าขำดิ เออคนไม่รู้อ่ะขำทำไมอ่ะหรือว่ามันต้องใช้หลายอันวะไม่ได้อันเดียวเนี่ยใช้อันเดียวเห็นปะโอเคงั้นปล่อยมันไปในเมื่อเราทำแล้วไม่สำเร็จเราปล่อยไปครับถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าคลิปนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับทุกคนนะเพราะว่าผมเข้ามาดูหมดทุกอย่างในไบโอมภูเขาไฟแล้วนะครับมีการบูชายันนะครับบูชายันด้วยซากของลัทธินะครับใช้8คนก็จะได้ของไปผมบูชายันไป3ครั้งครั้งที่3นี่ผมไม่ได้ของผมก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยเออหรือว่ามันได้แค่2ไม่รู้นะแล้วก็ผมฝากไว้อย่างหนึ่งนะครับทุกคนสำหรับใครที่จะมาบูชายันที่นี่ก็อย่าเอาเบอร์รี่ไปใส่นะผมบอกแค่นี้นะครับคือเบอร์รี่เนี่ยใครใส่นะก็โง่เลยครับอย่าไปทำแบบนั้นให้มีแค่ผมคนเดียวพอ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนคลิปนี้ bye bye ครับ